โอเค วันนี้มีอะไรมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมา หลายคนคงเห็นเฟด ปรับค่าเงินขึ้นนะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ผมเองมาดูค่า เงินบาทละ โอ้ มันน่าจะขึ้นครับ แต่คุณรู้เปล่าว่า มันไปออกที่ไหนนะครับ มันไปออกที่ทองนะครับ ทองใครที่ซื้อตั้งแต่เมื่อวันซืนหรือว่าเมื่อเมื่อคืนเนี่ย กำไรหมดนะครับ สามหมื่นเอ็ด กว่าๆวันนี้ดีดเข้าไปที่ สามหมื่นสอง ละ ผมเอง ต้องยอมรับว่า ไม่กล้านะครับสำหรับ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ราคานี้ ผมเกรงว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงยังไงแต่สุดท้ายมา ทอง ขึ้น หวบเลยนะครับ หลายคนทำกำไรตั้งแต่ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย สองร้อยนะครับ แต่ผมนี่ดีอย่างคือมันมีของเก่าละตอนนั้นซื้อไว้ในราคา เขาเรียกว่า ล่างสามหมื่นอ่ะ ก็คือเก็บไว้ดูนั่นน่ะนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าทองมันมีโอกาสขึ้นครับ ผมเคยสอน ลูกศิษย์หลายคนในคอร์สนะครับว่า ทอง เฉลี่ยขี้หมูขี้หมาเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่วันนี้ ช่วงเวลาไม่ถึงเดือนที่ผ่านมานะ ถ้าคุณซื้อ ต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยมันขึ้นไป สองพัน กว่าๆละเกือบ สามพัน ครับ คือมันเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เท่ากับว่า คุณซื้อทองครั้งเดียวอ่ะวันคุณฝากเงินทั้งปีเลยนะ นะครับ ฝากเงินทั้งปีได้เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โหหลายคนนี่ double จนไม่รู้จะ double ยังไงนะครับ อันนี้ผมก็เลยบอกท่านว่า วันนี้มันมีโอกาส มันมีโอกาสนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของแอป to แอปละ แค่กดก็ขายได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกท่านก็ต้องเลือกเจ้าที่ไว้ใจได้นะครับ เพราะผมเคยสอนคนหลายคนแล้วว่า เงินถ้าอยู่กับคนอื่นนี่มันก็มีความเสี่ยงพอสมควรครับ เสี่ยงพอสมควรครับแม้แต่ที่ผมทำคลิปว่าที่เราฝากเงินไว้กับคนอื่นเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นที่ชัดเจนก็คืออย่าง ที่สหรัฐ พวกที่ฝากบิตคอยอะไรเล่นบิตคอยบิตคอยไปฝากเงินสหรัฐพอเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ย ธนาคารพวกนี้ปกติเคยจ่าย สองบาทเนี่ย จ่ายเกือบห้าบาทเนี่ย โอ้มันหมุนเงินไม่ทันนะคุณมีอยู่ในกระเป๋าอยู่สมมติมีอยู่สิบบาทอ่ะ คุณต้องมาจ่ายวันหนึ่งสิบบาทอ่ะโอ้โหมันหาไม่ทัน เขาเรียกว่าขาดสภาพคล่องสุดท้ายพอ ขาดสภาพคล่องปุ๊บ คนได้ทราบข่าวมันก็เกิดแพนิคเกิดความกลัวก็แห่ถอนเงินถอนเงินสุดท้ายก็ ไปไม่ได้นะครับ นะครับ วันนี้ ทองคำ มันเป็นโอกาสที่ผมว่า เป็นโอกาสที่ มีคุณค่าและมีความมั่งคั่งเลยวันนี้คุณมาฟังผมนะครับ คุณอาจจะค้านเลยเชื่อไม่เชื่อก็ตามเพราะสุดท้ายยังไงก็ตามไม่ว่าคนจะซื้อหุ้นซื้ออะไรซื้ออะไรนะ สุดท้ายคนก็จะกลับมาหาทองคำ คุณดูอย่างธนาคารแต่ละประเทศนะครับไม่เว้นจีนรัสเซียสิงคโปร์ ทุกประเทศซื้อทองครับเพราะทอง supply มันจะน้อยลงนะครับเพราะมันหายากลงทุกวัน นะครับแต่ความต้องการมันเยอะมาก ดีมันมากกว่า S นะครับ มันทำให้ทองมันแพงขึ้นผมเชื่อว่า ช่วงนี้เกิดวิกฤตสงครามอะไรด้วยประกอบอะไรอย่างยังไงทองก็จะไม่มีทางลงฉะนั้น ใครที่มาตามผมครับ ผมอยากให้คุณได้ตังค์ใช้ครับเนี่ยเงินสามหมื่นเนี่ย คุณได้สองพันเนี่ยโอ้โห อะไรจะ เป็นผมว่าเป็นอะไรที่หายากนะคุณไปเล่นอะไรหลายอย่างยังมีความเสี่ยงสูงอันนี้ถ้าคุณกลัวก็ซื้อทองมาเก็บไว้ แต่ถ้าคุณกล้าหน่อยคุณก็ซื้อออนไลน์กดปุ๊บฟุบเงินเข้าเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านปังๆ ลูกศิษย์ที่มาเรียนคอร์สทองกับผมเนี่ยหลายคนปังๆนะครับหลายคน สามารถที่จะมีรายได้จากช่วงเนี้ยนะครับโอเคสวัสดีครับ